THAI TAX Channel สวัสดีค่ะ เมื่อกิจการหรือว่าบริษัทเนี่ยอยากจะซื้อสินค้าผ่านออนไลน์นะคะ แต่ว่าร้านค้าไม่สามารถออกใบเสร็จรับเงินให้เราได้ จะไปขอสำเนาบัตรประชาชน ก็คงจะไม่ได้ งานยากแล้วล่ะทีนี้อ่ะจะทำยังไงดีนะคะ ให้คุณทำแบบนี้นะหนึ่งนะคะ ให้คุณแคปหน้าจอบทสนทนาเนาะว่าเรามีการสนทนากับร้านค้านั้นนะว่าเราต้องการจะซื้อสินค้าชนิดนี้ซื้อของประเภทนี้นะคะ อันดับที่สองเวลาโอนเงินเนี่ยคุณควรจะโอนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่เป็นชื่อของบริษัทนะคะ หรือถ้าวันนั้นเนี่ยเจ้าของกิจการหรือว่ากรรมการที่ดูแลแอปพลิเคชันอะไม่อยู่อ่าก็ให้คุณโอนผ่านแอปของผู้ดูแลเงินสดย่อยเนาะอ่าทีนี้ก็มาดูว่าจะจัดการเงินสดย่อยยังไงต้องตามดูคลิปอื่นกันนะจ๊ะอืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะต้องไปหารูปสินค้าหรือว่าของที่คุณจะต้องซื้อต้องการซื้อนะคะ เอามานะคะ แล้วให้ปริ้นทุกอย่างเนี่ยออกมาแนบกับใบสำคัญจ่ายเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ แล้วในใบสำคัญจ่ายเนี่ยกรุณานะจ๊ะเขียนด้วยนะว่าซื้อเจ้าสิ่งนี้มาไว้ใช้เพื่ออะไรนะคะทำอะไร เพื่อที่คนทำบัญชีคนบันทึกบัญชีเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายหรือว่าเป็นทรัพย์สินนะคะ